สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับ แบต Modify นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นรุ่น ONYX Studio นะครับรุ่นแรกนะครับ มันจะติดตั้งคล้ายๆกันเกือบทั้งหมดนะครับสำหรับ ONYX นะครับวิธีการติดตั้งจะต้องติดตั้งบริเวณฝาด้านในทั้งหมดนะครับมาดูกันเลยครับสำหรับ ONYX Studio นะครับเริ่มต้นเลยนะครับเราต้องทำการคลายน็อตนะครับคลายน็อต1 2 3 4 5 5 ตัวออกก่อนนะครับ มาดูกันเลยครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะเตรียมนี่ครับตัวไขควงนะครับ ซึ่งเป็นไซส์ T10 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ไซส์ T10 เสร็จแล้วเราก็หมุนออกได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะคว่ำหน้าลงแบบนี้นะครับ เราจะเปิดขึ้น จากฝั่งนี้นะครับ เปิดขึ้นง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะถอด สายอยู่ทั้งหมด 3 สายนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเริ่มที่ถอดแบตก่อนครับ ครับ เริ่มจากปลดแบตอันดับแรกนะครับ แล้วก็มันจะมีสายอีก 2 เส้นนะครับ เป็นสายสีขาวกับสีดำนะครับปลดปลั๊กออกนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ จะเป็นสายสีดำนะครับ สังเกตที่ปลั๊กเขานะครับ ปลั๊กจะเป็นสีดำปลั๊กสีขาวนะครับ นี่ครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ สีขาวอยู่ตรงนี้ แล้วก็แบตอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ถอดออกนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นบริเวณที่แบตเก่าเขาอยู่นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าใครไม่ใช้นะครับ ถ้าใครจะเปลี่ยนแบตเดิมๆนะครับ จะใช้ 18650 นะครับ แต่ถ้าใครจะใช้แบต Modify นะครับ ให้ถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ไว้นะครับ เสร็จแล้วก็จะติดตั้งที่บริเวณฝานะครับ ฝั่งด้านนี้ก็ได้ ฝั่งด้านนี้ก็ได้นะครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาด้านในของONYX Studio 1 นะครับ ส่วนใหญ่รุ่นนี้นะครับ จะมีอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ เพราะว่าในไทยจะไม่มีนะครับ สภาพนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ที่ได้เครื่องมาจะเป็นจากญี่ปุ่นทั้งนั้นครับ ถือว่าใหม่มากครับ ด้านในยังไม่มีร่องรอยการรื้อเลยนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องใหม่มากๆนะครับ จากนั้นให้ถอดน็อตยึดนะครับ แบตเก่าอยู่ตรงนี้นะครับ ออกทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ถอดน็อตยึดออกนะครับ เปิดออกได้เลยครับ อันนี้เป็นแบตเดิมเขานะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นขนาด 18650 นะครับ ใครใช้ตรงรุ่นก็ใส่ได้เลยนะครับ นี้แค่ 2,600 มิลลิแอมนะครับ จะน้อยมากเลยนะครับ แบตเดิมๆเขาจะน้อยมากเลยนะครับ มีแค่แบตลูกเดียวนะครับ 2,000 กว่ามิลลิแอมเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา ติดตั้งนะครับ เป็นขนาด นี่ครับ เป็นแบต Modify นะครับ ขนาด 6,500 มิลลิแอมป์นะครับ ติดตั้งไปแทนของเดิมเลยนะครับ มันจะติดตั้งได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็หมุนตัว ล็อกแบตเดิมของเขานะครับ กลับไปที่เดิมได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเราก็ปิดกลับได้เลยครับ ครับจากนั้นผมก็จะเอาแบต Modify นะครับเพิ่มความจุเป็นขนาด 6,500 มิลลิแอมป์นะครับสำหรับ ONYX Studio 1 นะครับผมแนะนำให้นะครับแปะฝั่งนี้นะครับฝั่งแบตเก่านะครับเพราะว่าถ้าเราแปะฝั่งนี้นะครับสายแบตมันจะไม่ถึงนะครับ ONYX Studio 1 นะครับให้แปะฝั่งนี้นะครับวิธีการก็คือเอา primer นะครับมาทา นะครับทาตรงนี้นะครับ เป็น primer 3M นะครับ ตัวนี้จะมีลักษณะคุณสมบัติก็คือจะเสริมการยึดเกาะ นะครับ ทาบริเวณผิว ที่เราจะแปะกาวสองหน้าไปนะครับ ครับสำหรับ พื้นผิวบริเวณนี้นะครับเราก็จะแปะกาวสองหน้าไปรับก่อนนะครับชั้นแรกนะครับเราก็ลอกออกนะครับ แนะนำให้ใช้ของ 3M นะครับจะเหนียวแน่นมากเลยครับแล้วมันก็จะทำปฏิกิริยากับ ตัวน้ำยา primer ของเขาได้ดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวแบตก็จะมีกาวสองหน้าอยู่เหมือนกันนะครับเราก็ลอกออกเลยครับ เหนียวมากนะครับ เสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับผมแนะนำนะครับให้เอา primer เนี่ยครับ ลูบไปตรงนี้นิดนึงนะครับไม่ต้องหนามากนะครับ ก่อนที่จะแปะไปที่ ตรงนี้ครับ มันจะแน่นมากนะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดนะครับกาวสองหน้าพวกนี้เหนียวมากครับแล้วก็กดไว้ประมาณ30นาทีถึง1นาทีนะครับ30วินาทีถึง1นาทีนะครับ ดูครับมันไม่หลุดแน่นอนครับเหนียวมากนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ เขย่าลงไปนะครับ ถ้ากาวมันติดแล้วเนี่ยมันไม่หลุดแน่นอนครับ จากนั้นเราก็ทำการประกอบกลับนะครับโดยใส่ตัวปลั๊กกลับนะครับตามสีนะครับสีขาวสีดำแล้วก็ปลั๊กแบตนะครับ ก็ใส่กลับไปได้เลยครับบอร์ดเขาก็จะมีนะครับสีขาวสีดำแล้วก็แบตนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กกลับไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการประกบฝานะครับลงให้มันลงล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการหมุนน็อตกลับเลยนะครับให้ครบทั้ง5ตัวครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับก็หมุนน็อตครบ ทั้ง5ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คระบบกันนะครับ ครับจากนั้นเรามาเช็คระบบกันนะครับโดยทำการกด passive นะครับเพื่อจะเช็คว่าระบบที่เราประกอบเนี่ยสนิทไหมนะครับจำไว้นะครับ Harman Kardon เป็นลำโพงระบบปิดนะครับ การเป็นระบบปิดก็คือเวลาลำโพงทำงานนะครับมันจะไม่มีลมรั่วออกมานะครับนั้นวิธีทดสอบว่าเราประกอบสนิทไหมนะครับให้กด passive แบบนี้นะครับ จะเห็นไหมครับว่าลำโพงมันจะเด้งตามนะครับหรือไม่ก็กด passive ด้านหลังครับ passive ด้านหน้าจะต้องเด้งตามในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเรากดลักษณะนี้แล้วมันเด้งตามนั่นแสดงว่า เราประกอบได้สนิทดีนะครับข้อแนะนำนะครับเมื่อเวลาเราเอาแบตออกนะครับเราจะต้องหาพวกเทปนะครับ ปิดช่องแบตเดิมนะครับช่องสายของมันให้หมดนะครับ มันจะไม่มีลมรั่วออกจากระบบนะครับ เพราะว่าพวกสายต่างๆนะครับ ที่ซ่อนอยู่ภายในเนี่ยครับมันมีโพรงนะครับ มันมีโพรงอยู่บริเวณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ปิดสนิทมันก็จะรั่วออกบริเวณนี้ได้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ก็เปิดดูเลยนะครับ โอเคครับ เครื่องติดปกตินะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม นี่เป็นคลิปที่สอนติดตั้งนะครับ แบต Modify ONYX Studio 1 นะครับ เรียบร้อยครับผม